สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ ช่องเล็กอาจารย์สิทธิ์อาจารย์เล็กชัยสิทธิ์พรหมยานนะครับ ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ดวงความรักของท่านนะครับ คนจะประสบความสำเร็จเจอคู่แท้นะครับ เจอความรักที่สมหวังมีความสุขสำหรับคนใดที่ผิดหวังพลาดหวัง จากความรักที่ไม่มีความสุขนะครับ ก็ขอให้ตั้งจิตขอครูบาอาจารย์นะครับ ผมผ่านถ้าเห็นคลิปนี้แล้วความรักของคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ จะได้เจอคู่แท้นะครับ เป็นคู่ที่ชอบทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับผมและต่อไปก็จะมีความสุข ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับผม ขอให้ทุกท่านอนุโมทนารับพรจากศาสตร์ไพ่พรหมยานนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักทุกประการนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ